สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นพลังดวงของผู้ที่เป็นชาวลัคนากุมเท่านั้นนะครับเป็นดวงในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ เกี่ยวกับการงานการเงินความรักความสัมพันธ์โดยกว้างๆไม่ได้เป็นดวงเฉพาะเจาะจงของผู้หนึ่งผู้ใดนะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านนะครับคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นก็ขอให้เกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาขึ้นจริงนะครับสร้างความมั่งมีสีสุขให้เกิดขึ้นอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยวางทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับก็มาดูกันนะครับว่าชาวลัคนากุมนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับสถานการณ์การงานการเงินและก็ความรักความสัมพันธ์ของท่านนั้นจะเป็นไปแนวทางลักษณะใดนะครับไพ่ใบแรกเปิดขึ้นมานะครับ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ท่านต้องต่อสู้พอสมควรนะครับที่ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ทั้งในภาวะย้อนแย้งจิตใจของตัวเองด้วยแล้วก็ทั้งในเรื่องของการสนับสนุนหรือความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างนะครับซึ่งบางทีนั้นอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนเต็มที่สักเท่าไหร่ที่จะต้องใช้ความพยายามที่ต้องฟันฝ่าหรือเรียกว่าเป็นภาระหนักพอสมควรนะครับในการที่จะตะลุยกับในสถานการณ์ต่างๆที่จะให้ไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จดังหวังดังปรารถนานะครับ ก็เปิดไพ่ต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านก็สามารถปรับสมดุลสู่สภาพคล่องได้ในทิศทางที่ดีแม้จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องกระเยงขารับมือรับกับสถานการณ์ต่างๆก็ตามนะครับกับการทุ่มเทนะครับอาจจะทำให้ท่านต้องยอมเสียสละเวลาส่วนตัวบ้างนะครับในช่วง เดือนนี้เดือนพฤศจิกายนนะครับที่ เรียกว่าเพื่อให้ไปสู่เป้าหมายดังที่คิดที่หวังเรียกว่าจะเอาเวลามาคลั่งไคล้กับการบริหารการจัดการนะครับเพื่อที่จะ ให้บรรลุเป้าหมายนะครับแต่ทุกอย่างก็ได้จะได้รับความสำเร็จสมดังใจหวังปรารถนานะครับได้รับแรงสนับสนุนจาก ครอบครัวนะครับได้ท่านสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ต้องการนะครับ อาจจะมีปัญหาตัดสินใจยากสักนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าที่อาจจะเกี่ยวกับบุคลากรในที่ทำงานนะครับจะเป็นบุตรหลานบริวารของท่านอะไรต่างๆนะครับในช่วงวันเวลาดังกล่าวนี้ที่มีอะไรเข้ามาให้ท่านต้องคิดต้องวิเคราะห์ต้องตัดสินใจนะครับบางสถานการณ์ที่เข้ามาไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่จึงอาจจะต้อง ใช้ความพยายามพอสมควรนะครับ แล้วก็สร้างโอกาสอะไรใหม่ๆดีๆเข้ามานะครับอะไรที่เป็นอริเป็นศัตรูนั้นนะครับก็อาจจะมีการจบสิ้นลงแล้วก็สร้างเส้นทางใหม่ๆแห่งมิตรไมตรีนะครับแห่งเส้นทางของความเติบโตงอกงามต่อไปในทิศทางที่สดใสนะครับ The World นะครับ พลังที่ดีนะครับอาจจะเป็นพลังจาก หุ้นส่วนหรือคู่รักคู่ครองหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับจะมาเป็นพลังเกื้อกูลเกื้อหนุน ให้กับเจ้าลัคนากุมนั้นมีความเติบโตนะครับอาจจะมาเป็นพลังสนับสนุนส่งเสริม ให้มีการขยายตัวกว้างขวางสู่เป้าหมายความสำเร็จได้เป็นทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็น คู่รักคู่ครองใครที่มีคู่รักนะครับหรือจะเป็นหุ้นส่วนก็ตามหรือเพศตรงข้ามก็ตามนะครับที่มาช่วยสนับสนุนแม้นบุคคลจากภายนอกหรือบุคคลในองค์กรอะไรต่างๆที่บางทีอาจจะต้องใช้ความพยายามก็ตามนะครับแต่ท่านก็จะได้รับแรงสนับสนุนทั้ง คนในครอบครัวให้สมหวังสมเป้าหมายคู่รักคู่ครองหุ้นส่วนเพศตรงข้ามที่อยู่ใกล้ตัวนะครับเป็นพลังเกื้อกูลบางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของการ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อให้ท่านได้สมหวังสมปรารถนาบางทีนะครับที่ท่านใฝ่ฝันปรารถนาอยากจะ ไปใช้ ชีวิตทำธุรกิจในต่างประเทศในต่างถิ่นแดนไกลอะไรต่างๆนะครับซึ่งอาจจะต้องใช้ความพยายามมาพอสมควรและที่ผ่านมาที่ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับท่านก็สามารถที่จะตัดสินใจออกมาในทิศทางที่ ดังหวังดังปรารถนานะครับอาจจะไป รับบางท่านที่รอโอกาสรอจังหวะนะครับในการที่จะไปรับตำแหน่งในต่างประเทศหรือไปสร้างธุรกิจในต่างประเทศหรือทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับหรือโยกย้ายภูมิลำเนาก็ได้สำหรับบางท่านนะครับไปต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรก็ตามซึ่งสถานการณ์ของการเปลี่ยนแปลงนี้จะไปสู่เส้นทางของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่มีความกว้างขวางเติบโตมากยิ่งขึ้นกว่าที่ผ่าน มานะครับก็เรียกว่าบางทีเป็นการพลิกสถานการณ์นะครับที่ไปสู่ของความรุ่งเรืองเฟื่องฟูมากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มีพลังมี passion นะครับมีการกระตือรือร้นมีความ กุลีกุจอในสถานการณ์ต่างๆเพื่อไปสู่เป้าหมายแห่งการสำเร็จรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านมานั่นเองนะครับในเรื่องของสิ่งที่ดีงามที่จะเข้ามาสร้างความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากกว่าที่ผ่านผ่านมานะครับแล้วก็ความภายใต้สำรับนะครับความสำเร็จที่จะเกิดความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจในประเทศต่างประเทศก็ตามนะครับ ท่านจะออกจากสภาวะของความกดดันความนิ่งอะไรต่างๆนะครับที่จะทำให้ท่านเก็บเกี่ยวผลโชคลาภเข้ามานะครับจะมากกว่าสร้างความมั่นคง รุ่งเรืองสร้างความแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นที่เกิด ความสำเร็จและก็เสถียรมั่นคงท่านอาจจะได้พบกับเส้นทางใหม่ๆโอกาสใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆนะครับที่เข้ามาพัฒนามาสร้างโอกาสของการเริ่มต้นนะครับ ที่จะทำให้ชาวลัคนากุมนั้นสู่เส้นทางของการเดินหน้าเติบโตรุ่งเรืองกว่าที่ผ่านผ่านมาขยายความเติบโตนะครับกว้างขวาง แต่ว่าที่ผ่านมาท่านไม่ได้รับผลประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรต่างๆหรือพบกับสภาวะของการไม่เห็นทิศทางของความรุ่งเรืองอะไรต่างๆนะครับท่านก็จะพยายามต่อสู้นะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับมีความใส่ใจกระตือรือร้นพร้อมแต่จะทุ่มเทนะครับรับมือปรับสมดุลก็เรียกว่า บางทีก็เจอปัญหาทางสังคมอะไรมากมายนะครับแต่ท่านก็พร้อมที่จะ ใช้พลังแห่งความ ใส่ใจนะครับทุ่มเทนะครับมา ดูแลสถานการณ์แม้จะต้องเสียเวลาส่วนตัวไปบ้างก็ตามก็พร้อมที่จะรับมือพัฒนานะครับที่จะให้ไปสู่ของการเปลี่ยนแปลงที่พลิกสถานการณ์ของความยุ่งยากต่างๆทั้งหลายทั้งปวงแล้ว นั้นมาสู่เส้นทางของความเป็นเสถียรมั่นคงนะครับออกจากสภาวะความกดดันความอึดอัดออกจากสภาวะความไม่ชัดเจนอะไรต่างๆนะครับก็จะทำให้ท่าน จบปัญหาต่างๆด้วยความปลอดภัยแล้วก็ขยายตัวได้รับพลังสนับสนุนที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่รักคู่ครองนะครับหรือจะเป็น อุ่นส่วนก็ตามนะครับหรือเพศตรงข้ามก็ตามเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนให้ท่านได้รับพลังมามาเป็นสนับสนุน นะครับ อริศัตรูก็มาสร้างโอกาสอะไรมากระตุ้นให้ท่านสร้างอะไรเป็นโอกาสใหม่ๆนะครับที่จะไปสู่ของความสำเร็จความมั่นคงนะครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงจากสภาวะของความล่าช้า จากสภาวะของความกดดันจากสภาวะของความนิ่งตัวนะครับมาสู่เส้นทางของการ ปรับสมดุลสภาพคล่องสร้างโอกาสอะไรใหม่ๆแม้จะต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ตามนะครับจากการทุ่มเทก็สมหวังสมปรารถนาและก็สร้างความมั่นคงแม้จะต้องไป ทำธุรกิจในต่างประเทศต่างแดนก็ตามนะครับก็ได้รับพลังสนับสนุนคือกูลในทิศทางที่ดีแม้จะต้องต่อสู้กับในแนวความคิดของตัวเองกับความพยายามหรือมีอุปสรรคปัญหาต้องฝ่าฟันต้องตะลุยก็ตามนะครับท่านก็จะสู่ เป้าหมายการ เปลี่ยนแปลงเติบโต กว่าที่ผ่านมาพบกับความเป็นเสถียรมั่นคงรุ่งเรืองที่จะทำให้ท่านดึงดูดเงินผลประโยชน์รายรับรายได้เข้ามาต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับมาดูเปิดไพ่เสริมอีกสามใบอีกสำรับหนึ่งนะครับในเรื่องการเงินในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเส้นทางการเงินของท่านจะเดินทางอย่างสดใสนะครับเงินที่หลั่งไหลเข้ามากับความสำเร็จมาสร้างความสุขความแจ่มใสเบิกบานให้เกิดขึ้นกับเส้นทางการเงินแต่อาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยนะครับก็อย่างที่กล่าวนะครับการงานต้องฟันฝ่าต้องต่อสู้เยอะแยะนะครับสร้างโอกาสใหม่ๆแต่ว่าการสร้างโอกาสใหม่ๆของท่านการพยายามการต่อสู้นั้นจะพบกับเส้นทางที่มีความสดชื่นแจ่มใสนะครับที่ดึงออเดอร์เข้ามามากมายที่จะสร้างรายได้รายรับเข้ามาไม่ว่าในเรื่องของรายได้จากการผลิตรายได้จากการให้บริการอะไรต่างๆนะครับที่จะเข้ามา ให้ท่าน ด้วยความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์นะครับ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ไพ่ก็ขึ้นมานะครับ The Empress แต่ท่านต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเท่านั้นเองนะครับแต่ท่านก็สามารถที่จะดูแลในทุกสถานการณ์ด้วยความใส่ใจนะครับก็ไม่ คิดในแง่ลบๆนะครับท่านคิดในแง่บวกอยู่เสมอมองถึงเป้าหมายอนาคตอย่างสดใสพร้อมที่จะฟันฝ่าทุกๆสถานการณ์แม้จะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยต้องตะลุยเพื่อสร้างรายได้รายได้ให้มาให้เกิดขึ้นในความสำเร็จนะครับเหมือนกอดคล้องกับไม้เท้านะครับที่ต้องต่อสู้มีพลังในการที่จะขับเคลื่อนไม่หวั่นไหวในทุกสถานการณ์แม้จะเจอปัญหายุ่งยากก็ตามท่านก็สามารถสร้างรายได้รายรับเข้ามากับออเดอร์ที่เยอะแยะนะครับ ที่จะสร้างเงินสร้างรายได้เข้ามาสร้างความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ให้ท่านเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ ด้วยความมั่งคั่งนะครับแล้วก็รายได้รายรับนี้ที่จะเข้ามานั้นก็จะเป็นเส้นทางทางการเงินที่มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องระยะยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผลิตการให้บริการหรือในเรื่องผล จากดังด้านเกษตรกรรมก็ตามนะครับที่สร้างรายได้รายรับต่างเส้นเส้นทางการเงินอย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับก็ทำให้ช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับชาวลัคนา กุมนะครับเดินทางสดใสกับเส้นทางการเงินที่เข้ามานะครับในเรื่องของรายจ่ายนั้นท่านก็เป็นผู้ที่มีความสันโดษนะครับในการที่จะรู้จักควบคุมการจับจ่ายใช้สอยให้มีความระมัดระวังให้มีความปลอดภัยทางการเงินนะครับแล้วก็ใช้จ่ายในสิ่งที่เป็นภาระที่รับผิดชอบด้วยความจำเป็นอยู่เท่านั้นเองนะครับก็ทำให้ท่านนั้น มีเงินเหลือเก็บในทิศทางที่มั่นคงรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับมาเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งสามใบนะครับเสริมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีความผูกพันที่มีการขยายตัวก็อนุญาตปิดนะครับ The World ที่จะทำให้ท่านนั้น คนโสดที่จะมีโอกาสมีความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยนะครับหรือ คนที่ใช้ชีวิตคู่ก็มีโอกาสพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ให้เดินหน้าเติบโตนะครับแม้จะมีสภาวะของการหงุดหงิดหงุนงันปันเล่นอะไรบ้างในความรักความสัมพันธ์ที่มีบางสถานการณ์เข้ามานะครับ แต่ก็สามารถที่จะเยียวยาเติมเต็มเดอะสตาร์นะครับก็สามารถที่จะปรับสมดุลได้ด้วยความปลอดภัยแม้จะมี บางสถานการณ์ที่เข้ามาในคู่รักคู่ครองหรือที่คบกันอยู่นะครับทำให้หงุดหงิดบ้างนะครับให้เสียความรู้สึกหรือหงุดหงิดปันเล่นอะไรก็ตามนะครับแต่ก็สามารถที่จะควบคุมสภาวะต่างๆนะครับเพื่อเติมเต็มในความรู้สึกดีๆเพื่อพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีความผูกพันที่มั่นคงให้มีความหวานความโรแมนติกเข้าหากันนะครับก็เป็นโอกาสดีๆบางคู่นะครับหรือหลายๆคู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้อาจจะเติมเต็มในความรักความสัมพันธ์นะครับอาจจะมีการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศต่างประเทศก็ตามสำหรับคนที่ฐานะดีๆนะครับและก็ไพ่นี้เป็นไพ่ของของผู้ที่เป็นชาว ลัคนากุมด้วยนะครับเดอะสตาร์นะครับก็ขึ้นมาเพื่อบ่งบอกการได้รับการเยียวยาได้รับการเติมเต็มกับสิ่งที่ขาดหายไปนะครับและก็ถ้าไม่มีอะไรที่ขาดตกบกพร่องในความรักความสัมพันธ์นั้นก็จะมีการดูแลนะครับเติมเต็มรักษาสมดุลอย่างมั่นคงแล้วก็เสริมเติมพัฒนาให้เติบโต อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับที่เข้าใจกันซึ่งกันและกันที่จะนำมาซึ่งความหวานความโรแมนติกความอบอุ่นนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์เพียงแต่หงุดหงิดบ้างในบางช่วงบางเวลาเท่านั้นแต่ก็สามารถที่จะปรับสมดุลมาดูแลให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงต่อไปได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่คบกันหรือใช้ชีวิตคู่อยู่นะครับส่วนคนโสดนะครับคนโสดมีโอกาสความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ถ้าว่ามีการเดินทางนะครับโดยเฉพาะไกลที่ไปในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศนะครับที่มีโอกาสพบเจอรักนะครับ The World นะครับจากผู้ ได้เดินทางมาพบมาเจอไม่ว่าท่านจะเดินทางไปต่างประเทศไปพบไปเจอหรือชาวต่างชาตินะครับอาจจะเดินทางมาพบมาเจอกับท่านที่มีโอกาสได้ก่อตัวเป็นความรักความสัมพันธ์ที่จะพัฒนาต่อไปนะครับแม้น จะต้องใช้ความพยายามก็ตามนะครับบางทีก็ได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เห็นดีเห็นงามเห็นชอบด้วยนะครับก็ส่งเสริมให้ความรักความสัมพันธ์นั้น สู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จสมหวังในอนาคตที่จะเป็นคู่รักคู่ครองที่เหมาะสมกันต่อไปได้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่เกิดความรักความสัมพันธ์ขึ้นนะครับก็ยังต้องอยู่กับสถานการณ์ความเป็นโสดเช่นกันนะครับในช่วง เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะเกิดกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผิดหวังมาก็ได้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของการดูแลกายใจของตัวเองฟื้นฟูสภาวะกายใจนะครับให้สู่ความสมดุลแข็งแรงแข็งแกร่งต่อไปเพื่อที่จะพร้อมจะตะลุยในอนาคตที่จะสาะแสวงหาความรักที่ดีๆต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือในภาพรวมๆนะครับของผู้ที่เป็น ชาวลัคนาราศีกุมนะครับในเดือน พฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านมี รักมีครอบครัวที่มีความสุขอบอุ่นมั่นคงมั่งมีสีสุขตลอดกาลนะครับ ขอบคุณครับ